คันนี้ลุยทุกทาง นั่งก็เท่ ขนก็ทัน
ไม่โอนเงินทุกกรณีก่อนที่จะเห็นรถและเอกสารตัวจริงกันนะคะ ช่องนี้เป็นห่วงทุกคนค่ะ
มาดูกระบะ IsuzuDmax สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ ครับ รถปี สองพันหก นะครับ คันนี้เป็น Double Cab Highlander สี่ ประตูตัวสูงโรงงาน เครื่องดีเซล Common Rail สามจุดศูนย์ Turbo Inter โรงงาน เกียร์ธรรมดาครับ เครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างดี คัสซีสวยเดิมไม่ผุไม่ดาม สีสันตามสภาพ หน้าหลังเดิมไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วม เบรก เอ บี เอส กระบะสวยมีแม็กไลเนอร์ ล้อแม็กขอบ สิบแปด นิ้วสวยๆ ยางดีสี่เส้น ยางอะไหล่อุปกรณ์ครบ แอร์เย็น เครื่องเสียงมีฟัง ภายในสะอาด กระจกไฟฟ้าปรับข้างไฟฟ้า ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติ คันนี้ภาษีปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ หมดหรือยังก็ไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ รถพร้อมใช้เล่มเอกสารพร้อมโอน ราคาที่เจ้าของเปิดไว้สำหรับคันนี้ก็ เก้าหมื่นแปดพัน บาท ขายเงินสดเท่านั้นนะครับ ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถกันเลยครับ หลังจากที่ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นกันแล้ว ตรวจสอบเล่มผ่านวิดีโอคอลทุกหน้าเรียบร้อยแล้ว ก็ไปดูรถตัวจริงกันครับ รถอยู่บางใหญ่นนทบุรีครับคันนี้ ไปดูรถไปตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารทุกอย่างให้ครบถ้วนให้ละเอียดให้เรียบร้อย ค่อยทำสัญญาโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์กันที่หน้ารถนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมของรถคันนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆนะครับ ติดต่อเจ้าของได้โดยตรงครับ เพราะว่าผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในรายละเอียดใต้คลิปครับ กระบะ FordRanger เอ็กซ์ แอล รถปี สองพันสิบสี่ ครับ ก็รถประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง ปีนะครับ ข้อมูลที่เจ้าของลงไว้มีเพียงแค่บอกว่าตัวสูงแคปเปิดได้ รถสวยๆ พร้อมใช้งาน เครื่องเบนซินนะครับ เกียร์ธรรมดา เล่มทะเบียนสามารถโอนได้ปกติ เท่านี้เลยครับ ดังนั้นสิ่งที่เราควรจะต้องทำก็คือจดรายละเอียดที่เราจะสอบถามครับ ไม่ว่าจะเป็นปีภาษีหรือรายละเอียดอื่นๆ ก็จดไว้ก่อนครับเสร็จแล้วก็โทรไปสอบถามรายละเอียดเขาผ่านวิดีโอคอลครับ ขอวิดีโอคอลเราจะได้รู้ว่ารถมีจริงหรือไม่เป็นอันดับแรกครับ แล้วก็ได้ตรวจสอบรถผ่านวิดีโอคอลเป็นรายละเอียดเบื้องต้น เพื่อที่จะให้เราตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ดูเล่มด้วยนะครับ ดูให้ครบถ้วนทุกหน้า ราคาที่เจ้าของเปิดไว้ หนึ่งแสนเก้าพัน บาท ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ รถคันนี้อยู่จังหวัดนนทบุรีครับ ขอวิดีโอคอลเสร็จไปดูรถตัวจริงตรวจสอบรถและเอกสารตัวจริงพร้อมกับเล่มให้เรียบร้อย ค่อยทำสัญญาโอนเงินจ่ายตังค์ที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเบอร์โทรเจ้าของให้ไว้แล้วในรายละเอียดใต้คลิปครับ มาดูกระบะ Toyota Mighty รถปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ครับ เป็นเครื่อง สอง แอล ดีเซลครับ คันนี้เกียร์ธรรมดา พวงมาลัย power แอร์เย็น ใส่กระจกไฟฟ้าแล้ว ภาษีพฤษภาคมปี หกเก้า นะครับ คันนี้เล่มพร้อมโอน ราคาที่เจ้าของเปิดไว้คือ สี่หมื่นห้าร้อย บาทครับ สนใจก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถนะครับ เราจะได้รู้ว่ารถมีสภาพเป็นยังไง จะต่อรองกันยังไงนะครับ แต่ก็ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นเหมือนเดิมครับ เราจะดูว่ารถมีจริงหรือไม่กันก่อนนะครับ แล้วก็ตรวจสอบรายละเอียดรถผ่านวิดีโอคอลตรวจสอบเล่มผ่านวิดีโอคอลค่อยไปดูรถตัวจริงกันครับ คันนี้อยู่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรครับ ท่านไหนอยู่แถวนั้นก็แวะไปดูรถครับ ตรวจสอบรถและเอกสารให้ครบถ้วนให้เรียบร้อย ค่อยทำสัญญาโอนเงินจ่ายตังค์ที่หน้ารถนะครับ ต้องการข้อมูลใดๆของรถคันนี้เพิ่มเติม ต้องการขอวิดีโอคอลก็ติดต่อเจ้าของได้โดยตรงครับ ผมหาไม้ชมเท่านั้นนะครับ ส่วนเบอร์โทรของเจ้าของนั้นให้ไว้อยู่ในรายละเอียดใต้คลิปนะครับ มาดูกระบะ NissanNavara สองจุดห้า รถปี สองพันสิบสาม นะครับ คันนี้ก็รถประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ปีครับ เป็นมือเดียวป้ายแดงครับ เครื่องยนต์ดีเซล เกียร์ธรรมดา เลขไมล์ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ เครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างแน่น สีรอบนอกมีริ้วรอยต้องเก็บบางชิ้น เจ้าของว่างั้นก็สอบถามกันดูก่อนครับว่าเก็บชิ้นไหนแล้วก็ไปตรวจสอบรถตัวจริงกันอีกทีหนึ่งนะครับ เอกสารพร้อมโอน คันนี้ภาษีปี หกเก้า ครับ ก็ยังต้องขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเบื้องต้นครับ เราจะได้รู้ว่าสภาพรถจริงๆแล้วเป็นยังไง อันดับแรกก็คือมีรถจริงหรือไม่นะครับ ตรวจสอบผ่านวิดีโอคอลทั้งรถและเล่มเรียบร้อยแล้วค่อยแวะไปดูรถตัวจริงกันครับ คันนี้อยู่ศรีนครินทร์สมุทรปราการครับ ก็ถนนศรีนครินทร์นะครับ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้ หนึ่งแแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ ตรวจสอบรถดูรถเอกสารทุกอย่างครบถ้วนแล้วค่อยโอนเงินจ่ายตังค์ที่หน้ารถครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมของรถคันนี้ติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในรายละเอียดใต้คลิปครับ มาดูกระบะ Mitsubishi Strada รถปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด กันครับ เป็นเครื่อง สองจุดห้า ดีเซล เกียร์ธรรมดา เครื่องดี แอร์เย็น พวงมาลัย power รถสวยเดิมๆพร้อมใช้งาน เล่มครบ ภาษีปี หกเก้า ครับ สนใจทดลองขับได้เจ้าของระบุไว้ ก็สนใจไปทดลองขับเลยนะครับ เพราะว่าผมบอกอยู่ บ่อยๆครั้งว่าถ้าหากว่าเราสนใจรถคันไหนสิ่งที่เราควรจะต้องทำก็คือทดลองขับรถครับ เราจะได้รู้ว่าสภาพรถจริงๆเป็นยังไง เหมาะกับการขับขี่ของเราหรือไม่นะครับ แต่อันดับแรกก็ยังต้องขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นกันก่อนนะครับ จะได้รู้ว่ารถมีจริงหรือไม่ สภาพต่างๆเป็นยังไงตรงปกหรือไม่ ขอดูเล่มตรวจสอบรายละเอียดในเล่มให้ครบถ้วนครับ จากนั้นค่อยตัดสินใจไปดูรถตัวจริงครับ ราคาที่ของเปิดไว้คือ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ คันนี้อยู่จังหวัดลำปางนะครับ ท่านไหนอยู่ใกล้สนใจแวะไปดูรถตรวจสอบรถและเอกสารให้ครบถ้วนให้เรียบร้อยกันก่อน ค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์ที่หน้ารถเท่านั้นครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมของรถคันนี้ก็สามารถติดต่อเจ้าของได้โดยตรงเลยนะครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในรายละเอียดใต้คลิปครับ ในคลิปนี้เรามาดูอัตราสิ้นเปลืองของ NissanNavara สองจุดห้า ดีเซลเกียร์ธรรมดากันนะครับ อัตราสิ้นเปลืองในเมืองจะอยู่ที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม กิโลลิตร นอกเมือง สิบสี่ถึงสิบหก ครับ เฉลี่ยโดยรวมแล้วก็จะประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ อันนี้เป็นอัตราสิ้นเปลืองตามมาตรฐานของโรงงาน ถ้าเอามาใช้งานจริงก็อาจต้องลดลงไปประมาณ หนึ่ง กิโลลิตรนะครับ สนใจก็เก็บข้อมูลนี้ไว้ประกอบการพิจารณาเลือกซื้อรถกันดูนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันครับ เรื่องรถแล้วก็ทิปเทคนิคต่างๆที่จะมาเสริมเพิ่มเติมกันให้ครับ ถ้าหากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ความรู้นี้ดี ก็ฝากส่งต่อไปให้กับคนที่ท่านรักคนที่ท่านรู้จักเพื่อที่ให้เขาได้รับทราบรับรู้ในส่วนนี้กันด้วยนะครับ